0 2
ครับเซตที่3นะครับผมเจ้าติ๊บขอแก้ครับแพ้2เซตรวดนะครับ เซตนี้ขอแก้เป็น
ได้แต้ม
ชิงเงินรางวัล 6,000 นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นอีกนะครับจาก 4,000 เป็น 6,000 ครับตอนนี้
6,000 บาท
ชิง 6,000 บาทครับเกมที่3นะครับเกมนี้กระติบขอแก้อีกครับชิง 6,000 บาทครับเกมนี้
นักกีฬาพร้อม1 2ลูกออก
1-2ครับกระติบเกมนี้นะครับต่อ2แต้มนะครับ เซตที่แพ้มา2เซตต่อ3แต้มนะครับ
2 1
ชิง 6,000 บาทครับ
เปลี่ยนส่ง
ปาดครับ
ยินดีต้อนรับเสียอันสวรรค์นะครับมาถึงแล้วเปลี่ยนชุดเลยนะครับครับสวัสดีครับ
เสียอันเปลี่ยนชุดเลยนะครับเจ้าติ๊บรอแล้วนะครับ
นักกีฬาพร้อม1 2
กระติบเดี่ยว 2เกมแล้วครับนี่เดี๋ยวเกมที่3
โอ้มาถึงแล้ว
ฟุกสารคาม เตะเลยโอ้โห เจ้าฟุกครับ
รอดีนะครับ
ผิดครับ เตะว่ากันเตะ2เกมเนาะเตะกันบักคักเตะบักแนเทที่ 3เนาะผิดบอลเตะต่อเนื่องได้เลย
ฝากถึงกล้องนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะขอคนละ1ไลค์1 แชร์นะครับเป็นเกมแก้มือของกระติบน้อย
นักกีฬาพร้อม 2 1
เสมอกระติบครับ
นะครับ
ตอนนี้เขาก็เสมอกระติบครับ
คู่นี้จริง
พี่แหลมครับต่อ2แต้มครับเกมนี้กระติบขอลดอีก 1 แต้มนะครับจาก 3เหลือ 2นะครับ
3นะครับเป็นที่ 3นะแต่แก้มือนี้นะ
1 2
ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน
1-2 นะ ต้นทุกหลังมาลูกนี้
มากๆเลยนะครับเจ้าฟุกสารคามครับ เดี่ยวกับเจ้ากระติบน้อยนะครับ
ติ๊บจะแก้มือได้ไหมวันนี้ สนามนี้มีไฟนะครับยินดีต้อนรับนะนักกีฬาทุกท่านนะครับที่กำลังหาสนามซ้อมนะครับ
2 1
2-1นะครับ
2-1ครับ ฟุกปั่นมาติ๊บ1ติ๊บ 2โอ้เป็นแต้มหรือเปล่าฟุกสารคาม
2 ไม่น่าทำเลยลูกนี้
โอ้โห
พี่ติ๊บหลุดได้ยังไงนะครับ
โอ้โห โอ้เสียอันมาเอาเลยครับตอนนี้
นักกีฬาพร้อม3 1
ต้นฟุกว่าไง
ต้นฟุก 2
1 2โอ้ยต้นฟุกครับวายลูกนี้ครับ
พลาดได้ไงนะครับลูกนี้นะครับ
โอ้ยอายตัวเองนะครับต้นฟุกลูกนี้นะครับ
งานหนักของพี่ติ๊บแล้วนะครับงานหนักนะครับงานหนักเลย เซตที่3 นะครับ 3เกมนี้นะครับคู่นี้
นักกีฬาพร้อม 1 3
1-3 นะครับ
1-3ครับ ฟุก1ฟุก2โอ้โห
พี่ฟุกนี่ก็ถือว่า สุดยอดนะครับ ครับสำหรับคนที่เข้ามานะขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ
นักกีฬาพร้อม 3 1
3-1โอ้ต้นฟุก
3-1นะครับ
โอ้หลอกหนึ่งจังหวะลากเข้าไปกระติบน้อย
2
โอ้โหหยอดดีครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับลูกหยอดนะครับ
ลูกนี้ครับ
ความเก่านะครับอยู่กับพี่ติ๊บนะครับ
1 3
1-3นะครับ
1-3 1ครับต้นฟุก2ครับ ปาติดเกี่ยวกระติบ
ยังอยู่นะครับติดเกี่ยวนะครับตรงนี้ เป็นแต้มไหมของติดเกี่ยวอีกนะครับ
ติดเกี่ยวโอ้โห แน่นจริงๆครับต้นฟุก
หนึบนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
โอ้โห โอ้โห
นักกีฬาพร้อม3 1
3-1
3-1ครับ
เกมที่แล้วใครชนะครับเกมที่แล้วเป็น้ต้นฟุกนะครับชนะไป2เกมนะครับนี่คือเกมที่3นะครับ
โอ ยต้นฟุกครับ
4-2นะครับเป็นของต้นฟุกไปแล้วนะครับนี่คือเกมแก้เกมที่3นะครับ ชิง 6,000 นะครับ
1 3
1-3
1-3ครับ ต้นฟุก1
อือหือ
โอ้โห
นะครับ
เตะหลัง เส้นเลยครับต้นฟุก
อยู่ในสนามนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
โอ้โห
โอ้โหสดจริงๆนะครับ
สดจริงๆครับเจ้าต้นฟุกครับ โอ้เจ้ากระติ๊บบอกว่ามาได้ไงครับลูกนี้ครับโอ้
งานหนักของพี่ติ๊บนะครับ
นั่งรอแล้วครับเมื่อกี้นะครับ
นักกีฬาพร้อม
รอจะเอาแต้มครับแต่ต้นฟุก
ลูกโยก็มาแล้ว
3
มาได้
นะ
1
ไงครับเจ้าติ๊บยังงงครับเมื่อกี้
ลูกออกครับ
ลูกออก
บอกติ๊บทีครับเลิกเตะครับ ครับจะบอกให้ครับ
1 3
ติ๊บยังไม่ยอมครับติ๊บบอกว่าติ๊บเป็นสายดันครับ
3ครับ โอ้โหหลุดไหมยัง ลูกออกครับ
<laughs> ถือว่ามารับเหรอเนี่ย ครับผม
พี่ติ๊บบอกว่า
สวัสดีครับชีวิต
ถ้าเตะได้อีกก็ไม่รับแล้วนะครับ
ต้องเดินหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชม 36 ท่านนะครับ
ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ บอกทิปทีครับเลิกเตะครับ ก็ถ้าเกมนี้
2 3
คงจะได้เลิกแล้วครับทั้งสองคนใครจะเป็นฝ่ายแพ้ชนะ
2-3ครับ
เปลี่ยนทรง
ต้องรอดูครับผมว่าคงจะได้เลิกมันเหนื่อยทั้งคู่ครับนี่เกมที่3แล้วนะครับ
ที่3ครับ
3 2
3-2ครับ
3-2ครับ ห่างกัน1แต้มทิป1 ทิป2
ต้นฟุก ทิป 2
กระติบน้อยครับปาดนรกจริงๆครับ
พี่ติ๊บสู้ดีนะครับกระติ๊บน้อยสู้ดีมากนะครับ เข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ แอดมินและนักกีฬาด้วยนะครับ
2 3
2-3 ครับ
2-3 ครับ ต้นฟุก1ต้นฟุก2ซันแบ็ก โอ้โห
ได้แต้มนะครับ
กระจิบได้แต้ม
กระติบได้แต้มนะครับ
เทพโยยังไม่มานะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
3 3
นายต้นขอรับกระติบยาวๆครับครับให้กำลังใจกันไปครับเจ้ากระติบ เป็นแต้มหรือเปล่า
โอ้โหเดี่ยวใช้ได้เลยลูกนี้
ฟุก หลบให้
ได้แต้ม
หลบออกให้ FC ดูหน่อย FC กระติบเยอะ
เอาไป
4 3
4-3ครับกระติบว่าไงตัดไปฟุก1ฟุก 2โอ้
4-3 นะครับ ยกมาลูกนี้ เตะออกนะครับเป็นแต้มของพี่ติ๊บนะครับ
ฟุกเตะไปไหนครับ
พี่ติ๊บทำได้ แค่ยิ้มนะครับลูกนี้
กระติบได้แต้ม
กระติบได้แต้มแล้วครับตอนนี้ครับ ดูกำลังดูความอ่อนล้าทั้งสองฝ่ายนะครับผมน้องเจ้าติ๊บหรือเจ้ากับเจ้าต้นฟุกนะครับ
เสียบอลมาทางไหนเสียบ
นักกีฬาพร้อม 5 3
5-3ครับ
5-3 ครับ
โอ้กระติบยอดดีครับลูกนี้ต้นฟุก1ต้นฟุก2โอ้โห
ต้นผูกนี่คือก้าวเดียวขึ้นเตะเลยนะครับ
โอ้มารยาทงามครับ เบิ้ลปทุมราชครับ เจ้าต้นฟุกครับ
นักกีฬาพร้อม 3 5
3-5ครับ
3-5 ครับ
ซ้ายมา
2
2โอ้โหกระติบครับ ลูกนี้
ห้องคนที่เบิร์ดแห้งเลย
ผมบอกได้เลยครับคน ทั้งคู่นี่มีโปรแกรมต่อนะครับอย่างเจ้าทิพย์ต่อ 2-1 อย่างเจ้าต้นฟุกนี่ ต้องเจอกับยะ
5 3
โจยะโสอีกที่จะเดินทางมานะครับ
นะครับ
ผมว่ากำลังทั้งสองคนนี่
ลูกนี้จะต้นฟุกลูกนี้
โอ้โหต้องรอดูกันอีกครับ
เรียบร้อยนะครับ
คู่นี้ครับ
นี้นะครับน่าจะได้เจอกันอีกนะครับในเร็วๆนี้นะครับ
ต้องยอมรับนักกีฬาสปิริตทั้งสองท่านนะครับเตะดีครับเตะมันครับท่านผู้ชมไม่กระพริบตาครับ
รับรองว่าพี่ติ๊บไม่ยอมแน่นอนนะครับ
3 5
3-5ครับต้นฟุกตัดมาขวาทิปหนึ่งทิปปานนรกหรือเปล่า
3-5 นะครับ 1 2
ครับโอ้โห
เหลี่ยมดีนะครับลูกนี้นะครับ
ปาดเหลี่ยมดีครับลูกนี้ครับ <laughs> เอาแล้วครับ ผู้จัดการบอกว่าลูกปาดขึ้นแมวเดาแถวนะ
เต็ม
ลูกปาดแห้ง
5
มีอะไรนะ
เสียไปไซเบิร์ดมัน
3
5-3 นะครับ นำแล้วนะครับ ต้นฟุก2
โอ้โหต้นฟุกเตะเลยครับลูกนี้นะครับ
เตรียมส่งวันนี้เปิดให้เตะถึงตี 1 ตี 2นะครับมาสนามเปิดลองสปอตไลท์ใหม่นะครับ
สอดแย่ง
เตะสัตว์แกงได้กันนะ ลองสปอตไลท์ใหม่นะครับ
โอ้ยวันนี้ถึงเช้าแน่นอนครับ
3 5
3-5 นะครับ
3-5
หนึ่ง
สองกระติบลากเข้าไป
สอง
ตีหัวโอ้ติดเกี่ยวต้นฟุก
ตีหลังเท้านะครับติดเกี่ยวเตะยังอยู่
ครับโอ้ยโอ้ยต้นฟุกครับ
ต้นฟลุกได้แต้ม
กำลังดีครับเตะตั้งแต่หลังคอร์ดครับ ดูแล้วเป็นคนที่เตะลูก
สวัสดี
ที่
นักกีฬาพร้อม
38 คนนะครับ
อยู่
เข้ามาใหม่นะครับฝากมากดไลค์
หลังเส้นดีมากๆครับ
4 5
แชร์ 4-5นะครับ อีกหนึ่ง
อาจารย์ครับ
อีกสองลูกนี้
ต้นฟุกก็สดแท้เป็นไง
โอ้โหไม่ข้ามนะครับเสียแต้มฟรีเลย
ต้นฟลุกได้แต้ม
สดก็แก่
นะครับถ้าแบบนี้นะครับ เอาติ๊บทำอะไรนะครับ
อาจารย์มาท่านเกมไหนเกมสองบ่ ลากเตงได้เกมหนึ่ง
นักกีฬาพร้อม
ดีนะครับเต้เจนะเข้ามานะครับ
เตะตามแต่โอ
5 5
้
คนร่างกายสิมันบ่เมื่อยตัว
แต่ว่าเด็กคนนี้น่า
อันผู้หน่อย
อันตราย
เร็วๆ
โอ้โห
ต้นฟลุกได้แต้ม
เนาะโคตรมวยใหญ่ไปยากเลย
เหมาะอยู่ในสนามคันบูมได้เนาะไอ้เนาะเหมาะอยู่เด้
บูมครับบูมได้ครับ
นี่
โอ้ยครบเบิร์ดแล้วครับ
มีไฟมีหยังเนี่ย
รอว่าอัน
แต่ว่ามันหันสิเตะ
เสีย เพราะ
มันใกล้หน้าหนาวมันก็พอเตะได้อยู่บ่ายมาเนาะค่อยไปบ่มีปัญหา
แมนครับ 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 เจ้าของตลาด
นักกีฬาพร้อม
แต่ว่าคัน
เพิ่นสนับสนุนมากขึ้นกัน
6 5
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดสนาม
6-5 นะครับ
ให้ไอเดียวเนี่ยติดต่อเพิ่นคอเพิ่น
อีกหนึ่งเฮ้ย
ติ๊บกับเมยพ่อติ๊บ <laughs> กระติบก็เหนื่อยพอกระติบนะครับผมดูแล้วนะครับ
ติดนะครับดูอาการนะครับน่าจะเริ่มหมดลงไปเรื่อยๆนะครับติดนะครับ
ทั้งสองฝ่ายเลยครับ
งานหนักแล้วนะครับ
ผมบอกเลยว่าเกมต่อไปที่ประกบคู่ลงรายการไว้จะไหวหรือเปล่านะครับ
5 6
ทั้งคู่นะครับ
พี่ติ๊บมีรายการนี้นะครับ
โอ้ยติดเดียวโอ้ยจิ๊บครับ
เปลี่ยนส่งเจ้าหน้าที่สนามครับขอน้ำเย็นให้นักกีฬาข้างละขวดด้วยครับ
นั่นจริงๆครับ โอ้โห ต้องขอน้ำนะครับ ให้กับนักกีฬานะครับ
นักกีฬาพร้อม6 5
6-5นะครับ
ตัดมาติ๊บว่าไงลากปาดนรกหรือเปล่าติ๊บ เอาปาดแก้ไปต้นฟุกเอ้า
เป็นทรง
โอ้ โอ้ ลูกรับแมวเท่าครับต้นฟุก
กองเชียร์นะครับมีเบียร์เย็นๆนะครับบริการนะครับเบียร์ป๋องเบียร์ขวดมีนะครับ
มันแน่นอนนะครับ
เขียนจะอยู่เขียนจะไปกันทั้งคู่แล้วครับ
นักกีฬาพร้อม
คู่นี้
5 6
5-6นะครับ
5-6ครับกระติบตัดซ้ายฟุกหนึ่งฟุกสองเตะหรือเปล่าลูกนี้ผมว่าไม่เหลือแล้วครับ
ต้นฟุกสองลูกนี้ หายนะครับ
เตะทุกลูกครับเตะทุกเม็ด
สวัสดีนะครับพี่เต้ยนะครับเต้ยละเอียดนะครับวันนี้ไม่เห็นมานะครับ
พี่เตงเกษตร พี่เตงเกษตรอะ
นักกีฬาพร้อม
ลงรายการหน่อยเร็ว ต่อ2-1คู่โซ่กับป้าคมเนี่ย
เจ้าอาร์มไปไหนอาร์มไม่เห็นมานะครับหรือน่าจะมานะครับ
6 5
โอ้
ติดเกี่ยวต้นฟุกลูกนี้ว่าไง
เตะหรือเปล่า โอ้
ออกนะครับ
ลูกเตะแมวเท่าเลยนะครับเจ้าฟุก
งานหนักของพี่ติ๊บนะครับ
แล้วแอดมินทำไมยังไม่เตะครับแอดมิน
เหยียบได้ครับ
คู่ต่อสู้ไม่เตียง
ห้ามล้ำเส้นสองนะครับ
โอ้
5 6
ชมแอดมินอย่างนั้นแอดมินเตะกับคนแก่ก็ได้นะ
เอาละ
2-1แล้วครับได้ครับ
โอ้ยแมวครับ
โอ้
2-1ผมเอาครับผมชอบทำร้ายคนแก่นะครับ
อาทิตย์ ปาด
หลุดออก
นึกออกนะครับ
เกือบดี
โอ้แอดมินชอบทำร้ายคนแก่ครับ 2-1ไม่ไหวครับ
กีฬาพร้อม 6 5ลูกออก
โอ้ยปวดเกา
เข้าหัวเลยครับ
ตอนนี้อะไรมาวนหรือเปล่าเนี่ยวนเดี๋ยว
5 6
วนหาเหลี่ยมแล้วครับผม
หาเหลี่ยมแล้วครับอยู่ไม่ได้ ดูนักกีฬาคู่นี้คงจะไปต่อไม่ได้
ออกนะครับ
ลูกออก
ใช่ไหม
ออกนะครับ
เหนื่อยแล้วดูแล้วเหนื่อยแล้วใช่ไหม
2-2คนแก่รับให้ตอนนี้
ภาพเสียงชัดเจนดีไหมครับ
ใคร
นี่คู่นี้
ไปต่อ
เสร็จเลย
เดี๋ยวแอด
รับให้เพราะว่า
ที่พักร้อยเอ็ดนะครับ
ช่วงนี้หมด
นักกีฬาพร้อม
เอาอย่างนี้เลยคนแก่อัดตอนนี้เลย
เอาจริง
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้เลี้ยงเลยครับเนี่ย
มานะครับพี่ติ๊บลากเข้าไปทันไหม ติดเสือตัวทุกยังอยู่นะครับพี่ติ๊บว่าไง
เอา ไล่มาทิปสองเอา
เรียบร้อยนะครับ
มา
นี่ไงก็กินลูกนี้แหละครับกินลูกหมดนี่แหละครับ
ยันจะ
จะยื้อกับคนแก่ได้นานขนาดไหนครับ
โอ
จาน
้ดูทั้งสองคนก็
กวดหินออกให้แน่นอนหิน
ทั้งล้มทั้งยืน
เห็นไหมสภาพอย่างนี้คนแก่ไม่ได้หมดง่ายๆนะ
หิน
ผมว่าเมื่อยคักเติบเลย
ว้า
ทั้งลมทั้งอย่างสั้น
ไอ้ก็ถึงมาตีสองเลยพักอีกเขาจัด
เมียน
สวัสดีท่านผู้ชมสองท่านนะครับ
มันสิบ่ขาลอยบ่ ผู้เฒ่าเซตหนึ่งเตะชั่วโมงนึงก็ได้ที่ผู้
เข้ามาใหม่นะครับ
นักกีฬาพร้อม
เฒ่า
เออแมนตี
ยืนได้อยู่นี่อ่ะ
5 6
2-1 สองคนมากันได้แบ่งกันหลับเนาะ
ต้องขออภัยนะครับ
ในผู้เดียวมันธรรมดาเด้
ผมมาคลิปหน้านะครับผม
ปวดเห็นว่าขาอ่อน
ได้แต้ม
จัดการ
บน
ใครก็ได้ต่อ2-1
ให้ดีกว่านี้นะครับ
สบาย
สบาย
เอาคู่นี้แหละใช่ไหม
ต้องขออภัยนะครับวันนี้เราตั้งกล้อง
คู่นี้แหละ
โอ้ผมไม่ไหวครับ
ตามมานะครับ
<laughs> ผมแจ้งตัวก่อนคนอื่นได้เลย
ที่หน้าเอานั่งร้านมานั่ง
ตัวยสูเข้านะครับ
คนที่ใส่รองเท้าก่อนคือผมเลย
เลยนะครับ
6
งานเนี่ย
6
6เท่ากันครับ
ผมเท่ากันครับ
ส่วนฟุกว่าไงลูกนี้เตะหายนะครับไม่มีสิทธิ์เกี่ยวนะครับ
โอ้ โห
แต่คนแก่เขาไม่เสิร์ฟแหลมให้นะครับโยงหลังโยงหลัง
สู้ๆนะกระติบ
ตะกร้อสำรอง
เข้าเลย
สู้ๆ
มีไหมครับ
โยงหลังให้เตะอย่างเดียวเลยครับคนแก่เขาไม่เสิร์ฟเหลี่ยมนี่โยงหลังให้ลากไปไกลเลยครับ
ต้นฟุกครับ ต้นฟุกสู้ๆ สองหนึ่งก็เตะตายเลยที่พักเหนื่อยแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชม 3 ท่านนะครับ
6
4,000
6
6 เท่ากันนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับอาทิตย์โอ้ลูกนี้เป็นแต้มต้นฟุกหรือเปล่าต้นฟุกเสิร์ฟดีครับเมื่อกี้
หลุดนะครับลูกนี้นะครับ เป็นแต้มไหม
ต้นไปโอ้
ยังติดเกี่ยวพี่ติ๊บ
มากระติบน้อย
ลูกสาม
เอาไม่ปาดหยอดดีครับลูกนี้เอาละครับไม่ปาดแล้วครับลูกนี้นะครับ
เรียบร้อยนะ ยอดนะครับหัวนะครับ อยู่ที่ไหนครับ
ต้องหยอดครับ
สนามอยู่ที
เล่นแรงห่รือไม่ลงนะครับ
คลองพระบก โอ้ไม่ใช่
เล่นเบาๆเอาครับ
6 6
หนองเบนนะครับบ้านหนองเบนนะครับสนามหนองเบน
ตัดไปเอาแล้วครับต้นฟุกลากเข้ามา
อำเภอ นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะ
คุณเหนื่อยผมก็เหนื่อยเอ้าติดเกี่ยวอีกแล้วต้นกิ๊ก
ยังติดเกี่ยวนะครับ ติ๊บว่าไง
โอ้
เรียบร้อยนะครับ
กระติบดักทางถูกครับมาแล้วครับ ไขมันส่วนเกินไม่มีครับตอนนี้นะครับ ดูสภาพร่างกายครับฟิตจริงๆครับ
นักกีฬาพร้อม
ติ๊บนำห่างมาแล้ว
7 6
7-6ครับ
7-6ครับ
ต้นฟุก1ต้นฟุก2ระเบิดลงโอ้โห <laughs> ไม่ต้องเกี่ยวครับลูกนี้นะครับถ้าปาดนี่มีสิทธิ์เกี่ยวนะครับอย่าง
เไม่เกี่ยวเลยนะครับต้นฟุกนะสวัสดีท่านผู้ชม
กระทืบอย่างเงี้ยกระทืบวิ่งรับวิ่งรับนะครับ
8 ท่านนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ
ต้นฟุกบอกว่า
เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินแล้วก็นักกีฬาด้วยนะครับ
ทำเบานี่ไม่ลงนะครับ ต้องเล่นของหนักนะครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมท่านชมมาติดตาม
บอมไปเลยนะครับ
6 7
6-7นะครับต้นฟุกโซ
ตัดมา เอ้ากระติบปิ้น1
ทิปเข้าลูก
2ลากเข้าไป
นี้ว่าไง
ตีหัว เอาละครับเป็นแต้มฟรีบอลต้นฟุกหรือเปล่า โอ้โหต้นฟุกครับ
เท่ากันแล้วนะครับ
มาแล้วครับแต้มเท่าแล้วครับ ให้กำลังใจกันเข้ามาไม่ว่าจะกระติบหรือต้นฟุกสารคามครับ เดินสายจากกรุงเทพนะครับต้นกระติบครับ
7 7
7เท่ากันครับ
ตัดมา
คู่ต่อไปคู่โชคกับแอดมินชาร์ปแอด
ลูกหนึ่งโอ้โหหลุดอีกแล้วนะครับ
ไม่ไหว
มินชาร์ปต่อ 10แต้ม
ว้าย ผมเลิกเตะแล้วครับผมเลิกเตะ
แต้มไหมเจ้า
แอดมินชาร์ป
กับคุณครู
ต้นฟุก
ต่อ 10แต้ม
แล้วครับ ผมเลิกเตะกับอาจารย์แล้วครับ
ต้นฟุกได้แต้ม
ผมรู้แล้วครับ
ลูกหลุดนะครับ2ลูกแล้วนะครับ
เอาไปเอามาหลอกกินเด็กครับ <laughs>
แต้มของเราก็ไป2แต้มเลย
อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับ
แอดมินเกมคู่โชคคู่ต่อไปแอดมินเกมต่อ 11 แต้ม
คนอายุเยอะบอกว่าไม่ไหวไม่ไหวที่ไหนได้แน่นปักครับ
เกมข้ามซ้าย
<laughs>
นักกีฬาพร้อม 8 7
8-7 นะครับ
8-7 ครับโอ้ต้นฟูขึ้นนำแล้วครับ
คันนี้สิเขาก็ได้มาพอกันเนาะเกมเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
แม่นครับ
คันนี้สิห่างกันออกไปบ่ได้
กระติบบอกว่ากระทืบเลยไม่ปานแล้วมา ใครจะอยู่ใครจะไปต้องรอดูครับเกมยาวๆครับ
เยี่ยมหมดแกสิเราใส่มันผุดเลย
นักกีฬาพร้อม
แม่นครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์แล้วเป็นไกล
7
สวัสดีนะครับที่ผม
8
โอ้ ต้นฟูลากมา
ได้ไหม
สายข้ามมากระติบฟรีบอลหรือเปล่าลากเข้าไปป่านนรกไหม
ไหน ทิปสีบอล นี้
โอ้พลาดครับ
แต้มนะครับ
เปลี่ยนทรง
เอาแล้วครับ
พลาดนะครับพี่ทิปนะครับ
ใจเสีย
แอดชาร์ปว่า จะซ่อม
โอ
ผม
้
เดี๋ยว
เอาแล้วครับ
แอดชาร์ปนะครับต้องศึกษาเล่าเบิ่งนะครับแล้วเราติดซ้อมให้เยี่ยมไหนนะครับ นี่คนยาวนะครับ
นักกีฬาพร้อม 8 7
ตอนนี้
8-7นะครับ
เจ้าโจยโสมวยน้อยเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
2
เอ้า
ร้อยนะครับเปลี่ยนส่งนะครับ
โจยโสเป็นตะกร้อเดียวแล้วก็ตอนนี้ดูเชิงครับตอนนี้
ภาพเสียงชัดเจนดีไหมนะครับ
นั่นเองนั่งอยู่ไหนเป็น เด็กหน่อยเด็ก
ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
คือเด็กหน่อยไหมคือเด็กหน่อยอันนั้นปกหัวซิง
7 8
โอ้หัวเหลืองกันติ
เลี้ยงกันไหม
8-8ครับ
โจยโสดูฟอร์มครับจะเดี่ยวกับใครครับตอนนี้นะครับต้องเล็งดูนะ
ลูกออก
โชคเป็นไง
ครูโชค2-1กินอยู่เด้
เดี๋ยววันนี้จะมาเอา
8
2-1มันไม่ใช่กินนี้มัน
7
8-7 นะครับ
ไม่ใช่ชนะง่ายๆดิครับครูโชคครับ
บัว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  บ่ซื้อจังได๋บ่เอากับ
ยังอยู่
กาติบ
แก้ไข
โอ
ลูกออก
้ยเตะไปไหนครับเจ้ากาติบหมดหรือเปล่าครับโอ
เดี๋ยวนี้ เป็นป่วยเป็น้ลงขาหนอกดีแล้ว
ยดูขาอ่อนล้าไป นะครับแพ้เกมนี้นะครับ
ไม่หน่อยไม่หน่อย
นักกีฬาพร้อม
ต้องหยุดเลยครับ
9-7
9-7แล้วครับกระติบ ถ้าแพ้เกมนี้ไม่ต่อแล้วครับกระติบ ไม่ต่อแต้มนะครับ
ใจเย็นนะครับ
7-9
7-9 ครับ
7-9 นะครับ
โอ้ฟุกยังเร็วครับเสิร์ฟดีนะครับเมื่อกี้ โอ้โห กำลังดีจริงๆครับ เตะทุกเม็ดครับเจ้าต้นฟุกครับ
9-7
9-7นะครับ
ลูกออก 7-9
7-9ครับตัดมาฟุก1ฟุก2โอ้โหเตะด้านหน้าเลยครับลูกนี้
พี่เดียวคู่ต่อไปเป็นใครกับใครครับ
คู่ต่อไปเอาคู่เปิดสนามนะครับเจมส์
เอาเป็นพี่ติ๊บรีบกลับไหม
อ๋อเป็น นักกีฬาพร้อม 9-7
9-7นะครับ
9-7กระติบ1กระติบ 2ผมไม่ยอมเอ้าโอ้ยกระติบ
สองลูกนี้มาไง ออกครับ พี่ติ๊บน่าจะหมดนะครับดูแล้วนะครับ
ภาพร่างกายแล้วคง น่าจะเหนื่อยนะครับดูการเล่นมา3เกมยาวๆไหม
10-7
10-7นะครับ
ตัดสายมาติป1ติป2กระติบยังไม่ยอม
โจเตะดีมันเตียง
7-10
โอ้โหต้นฟุกครับ โจกอะ
เล่นเล่น เล่น
โจฮะ
เล่น
เมื่อยแล้วเตี้ย
10 ต่อ 7
โจ กะสดมาจงนี้สด
10-7นะครับ
กินเวทมาอายุหลายน้ำมา ประสบการณ์เริ่มมีเตะเดียวดีขึ้นหลาย
เล่น
มีลูกกันไหมครับลูกซัมเมอร์ซอแกเขามาบวกกับลูกเขียวมาเลยเดี๋ยวนี้ ไปเตะถ่วยดู
ไอ้ซื้อลูกอมมาเลย
เตะถ่วยดูเป็นตัวเตะ
ด้วย
นักกีฬาพร้อม 7-10
ครับ นายต้นครับ ครับผมว่าน่าจะกระติบน่าจะหมดกว่าเจ้าต้นฟุกนะครับกระติบน่าจะหมดแล้วครับดูกำลังครับเพราะว่านี่มันเซตที่ 3นะครับคือเซตที่3ก็ต่อให้2แต้มครับตอนนี้ชิงรางวัล
ผมมันนะ
6,000 บาทนะครับ
10-7
10-7นะครับ
10-7ครับติป1แต่ก็ยังบอกไม่ถูกนะครับเกม แบบนี้บอกไม่ถูกครับนี่แหละครับเขาเอิ้นว่าฝานแตงบ้านเฮา นี่แหละฝานแตงนะครับ ฝานแตงนะครับอาจจะบ่แห้งนะครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทิศทางดีไหมครับเขาเอิ้นว่าฝานแตงนะครับ
7-10
7-10 ครับกระติบตัดไปวางไหนต้นฟุกลากเข้ามาผ่านนรกเลยแบบเนี้ย
7-10 นะครับ ถอนนะครับ
เอาปาด ธรรมชาตินี่กระติบลูกแบบนี้เกี่ยวได้ง่ายๆนะครับ ดูสมรรถภาพของร่างกายแล้วน่าจะ มีการเหนื่อยล้าครับ
10-7
10-7 1ครับกระติบ2หมดก็ยังใจสู้ทุกเม็ดเหมือนเดิมมาไม่ยอมแล้วครับ
สองลูก ตัดเพิ่มนะ สวัสดีครูภูมินะครับนายใหญ่
จะไปยอมได้ยังไงนะครับชิงเงินรางวัลต้อง 6,000 นะครับ
เข้ามาใหม่นะครับขอคนละ1ไลค์1 แชร์นะครับอย่าลืมกดถูกใจเพจกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ
ต้องสู้นะครับ
นักกีฬาพร้อม 7-10
7-10นะครับ
7-10ครับ ต้นฟุก1ต้นฟุก2โอ้โห หยอดเบาๆครับต้นฟุกครับ
เทียบโยกอันตรายนิดหน่อยคนนี้
10-7
โอ้ยตัดลูกนี้โอ้โห
สอง
แต่ก็ติบเร็วปาดนรกเอาติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่า
ยังเกี่ยวนะครับ
ครับโอ้โห
ต้นฟุกได้แต้ม
ยอดนะครับต้นฟุกนะครับ วันนี้พี่นะครับ
ต้นฟุกนี่จะเป็นต่อไปนี่ถ้าชนะกระติบนี่จะเป็นเวทที่อันตรายมากเลยนะครับ
ต่อไปนะครับเจ้า ต้นฟุกนะ ได้เกือบทุก 10 ลูกเลยนะครับ
จะเป็นเวทที่เป็นตะกร้อเหนียวมากเลย ครับกระติบ
นักกีฬาพร้อม
นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
ก็ เยอะ
แต่ถ้าต้น
11-7
7-7 นะครับ
ฟุกผ่านได้นี่ถือว่าเป็นตะกร้อที่ ขึ้น วัยรุ่นเนาะ สดไหมวัยรุ่น
ถ้าเจ้าต้นฟุกนะครับผ่านพิชิตได้นะครับก็น่าจะขึ้นเบสได้อยู่นะครับ
สดกว่ากระติบ อีกอย่างหนึ่งก็ อาจจะผิดอากาศก็ได้นะครับ ก็ไก่ชนก็ผิดอากาศนี่มาต่างถิ่นต่างอากาศบางทีมาปรับสภาพร่างกายไม่ได้นะครับ ต้อง
7-11
7-11 ครับ
เดี๋ยวนะครับ ลูกออกนะครับ
ลูกออก
11-7ครับตอนนี้ พลิกไปพลิกมาครับ
สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ หมอครับไหนเตะก่อนนะทุนเพิ่นนะครับเพิ่นได้ไปทาง
นักกีฬาพร้อม
ผมทีเดียวเสียอันอยู่แต่ว่าเสียอันตรงอัน
11-7
ย่ามเตะนี่ต้องครบรอบ
11-7นะครับ
แต่ว่าผมว่าเห็นเสียอันเตะครบรอบเสียอยากให้เราเตะครบรอบอะ
10 แต้ม
โบ้บ่ไหวครับผู้ชม ถือตลอดเลยผมอ่ะ ถือแต่ผู้เฒ่าล่อกินอยู่เนี่ย
อย่าบอกว่าผมได้เหลี่ยมนี่ ผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ยิน
7-11
7-11คู่นี้เสียอันบอกว่านะครับ
ซ้ายขวาตรงนี้เรียบร้อยนะ
เจอใครก็ได้ครับ
ได้เก็บตะกร้อเท่าไหร่แล้ว
เดี่ยวกับใครก็ได้ครับดูสภาพร่างกายคุณคู่ในสนามสู้ครับ
โจยโสจะเดี่ยวกับต้นฟุกวันนี้ใช่ไหม
สู้ก็เสีย
นนเตะกับไผนนเตะกับไผ
ครับใช่ครับผมโจยโสนะครับ
ฮะ
นนเตะกับไผ
กำลังเดินทางมานะครับ
อุ้มปิม อุ้มปิม
อุ้มปิมแมนครับ
นนกับไผ
นนกับเกม
อ๋อถึงแล้วนะครับโจยโสนะครับนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ
นนกับเจมเอาบ่ทัน
โอ้ครับ
นั่งอยู่ข้างหลังของเจ้าต้นฟุกนะครับ
นักกีฬาพร้อม
เตือนหน่วยเรา
11-7
เหลืองนะครับ
3 เซตเรา ที่สู่ต้นฟุกได้
สูสีเป็นตะเกียกันอยู่ดอกตะกร้อ
ไม่ผมดูกระติบเหนื่อยไหม
ต้นฟุกได้แต้ม
กระติบเบิดแล้ว
พี่ติ๊บเบิร์ด
เป็นตะเกียกัน
ครับผมกระติบเหนื่อยแล้วหมดแล้ว
คือสู่ต้นฟุกได้บ่โจ
โอ้ยตัวสามเตียนเลย
บ่
นักกีฬาลูกเดียวเกม
ต้นฟุกก็โจไหม
12-7
ต้นฟุกต่อ
ต้นฟุกต่อ3แต้ม
บ่
ครับอันนี้กระติบต่อ3แต้มครับ อันแต่ว่าตาสุดท้ายตาที่3นี่ต่อ2แต้มครับ
เสมอแต้มเท่ากับสู้ยากแล้วตัวนี้
งาน
ก็ยังดูร่างกาย
ร่างกายแล้วก็ดี
ผู้เฒ่าไม่ได้ฮึดลงเด็กน้อยไม่ได้ฮึดขึ้นนี่
แมนครับ
มันคือเด็กน้อย
เราก็อายุมากไป
โจ
บ่ต้นฟุก
7-12
หนหัวแต่
ครับ
18 19 นึง
7-12 นะ
เราเลี้ยงโจมันคือเด็กน้อย
ไม่ต้นฟุกเพิ่งจบปริญญาแล้วจนจบแล้ว
เดี๋ยวให้โปรโมเตอร์
เสียมันซื้อมาปลุก
น่าจะประมาณสัก
เดี๋ยวต้องไปถาม
ซื้อมาปลุกเด้
23 24
โปรโมเตอร์นะครับผู้จัดนะครับ
ประมาณนี้
จะจัด
กำลังสด กำลังห้าว
ต่อสู้ผมบ่สูงมาแล้วเอาสองเลย
รออีกสักพักหนึ่งนะครับ
ครับ
ต่อสู้ผมบ่สูงมาเลย
บ่สู้แล้วเนาะสู้จังไหนเนาะ
12-7
2-7นะครับ ติดติ๊บหนึ่ง ติ๊บสองลูกนี้
อ่ะ
ยังติดเกี่ยวอีกแล้วครับ
ติดเกี่ยว เกมหรือเปล่า โอ้โหเกมกันโอ้โห
ผลการแข่งขันต้นพุทธ
เกมแล้วนะครับ
จากสารคามชนะ
กระติบต้องยอมนะครับเพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินครับ3เกมรวด
13-7
แต่ทีนี้ได้ไม่รวมโทษบ่อยเลยครับ
ชนะไปนะครับ13-7นะครับ
ได้อยู่ดิ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
เซตที่3 นะครับ
โจยโส
ก็
ไอเซียน
เจ้ากระติบ
ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะตัด
ครับสวัสดี ยินดีต้อนรับครับโจยโสก็เดิน
ก็
นะครับ
ทางมาถึงแล้วนะครับ
คู่นะครับ
คัน
ขึ้นรายการเปิดกับต้นพุทธพักหน่อยต้นพุทธ
แพ้เจ้าต้นฟุกนะครับต่อ 2 แต้มครับเกม
ด้วยนะครับ
รอบดึกก็ได้
นี้ ไปด้วยสกอร์
น้องเข้ามาแล้ว
มันสิเหมือนหลายกว่านั้น
ต้นฟุกน่าจะพักก่อนนะครับ
พวกนั้นเพราะเห็นมันเด่น
13
เพราะว่าต้นฟุก3เซต
ตัวของ
ต่อไปเป็นตะกร้อผู้เปิดสนามนะครับ
12 13บ่13
ผู้เปิดสนามนะครับไม่รู้เป็นใครนะครับขอตัดรายการก่อนนะครับ
13-8 ครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ